อี พี โบนัสเหมือน อี พี ที่แล้วมีที่มี อี พี โบนัส
อ่าอี
เออแจก
พี โบนัส
พิกัดของดีราคาถูกบริเวณเซ็นทรัล <laughs> เออเป็นเป็นแบบเขาเรียกนะเป็นศูนย์อาหารเล็กๆ
สูตรอาหารเล็ก
ใช่หลายคนไม่รู้เว้ยว่าว่ามันมีศูนย์อาหารเล็กๆอยู่ตรงชั้นใต้ดินที่จอดรถอ่ะ
ๆที่เป็นที่จอดรถ
เออที่เป็นที่จอดรถในเซ็นทรัลอะไรเงี้ยเออมันก็มีแบบคือที่เซ็นทรัลมันก็มีอาหารหลายแบบเนาะมีที่เป็นร้านเป็น chain เป็น
หลากหลายมาก
เออเป็น food court เป็นอะไรชั้นบนอะไรเงี้ยแต่มันก็จะมีแบบอ่าโซนที่ส่วนใหญ่จะเป็นพนักงานมากินซึ่งวิธีการไปก็คือถ้าเกิดคนมามอไซค์อ่ะง่ายเลยคนมามอไซค์ก็คือจอดรถตรงที่จอดมอไซค์ใช่ไหมแล้วเดินเข้ามาทางทางใต้ดินอ่ะมันอยู่มันอยู่ขวามือ
ๆทางเข้าข้างล่างเนาะ
เออทางเข้าข้างล่างอะไรเงี้ยเออที่อ่าที่แนะนำเนี่ยก็คืออ่าหนึ่งเลยคือมันราคาถูกเออมันราคาถูกมากมันสตาร์ทสามสิบห้าสี่สิบอะไรเงี้ยกินได้ละ
ราคาแบบว่าอิ่มอะ
ใช่ ใช่อิ่มใช่แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นอ่ากึ่งกึ่งศูนย์อาหารเล็กๆเนาะมันก็จะมีความหลากหลาย
จานหนึ่งอิ่ม เยอะนะ
เออที่เดียวมีทั้งข้าวราดแกงอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวยำอ่า
ส้มตำ
ส้มตำมาม่าต้ม
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นกล้วยปิ้งข้าวมันไก่โอ้โอ้เยอะแยะไปหมด
ขาหม
ขาหมูอะไรเงี้ยอ่าขนมจีน
ู หมูกรอบ
มีน้ำเงี้ยวด้วยประเด็นอ่ะมีทุกอย่างอ่ะเออแล้วก็แบบคือมันมีความหลากหลายมากๆแบบอ่า
อืม ราคาย่อมเยาด้วย
ราคาย่อมเยาด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบเหมือนพีพิกัดเผื่อใครแบบ
แล้วไม่ใช่แค่ราคาย่อมเยาอย่างเดียวแล้วมีหลายอย่างอย่างเดียวนะคือรสชาติดีทุกร้านด้วยเท่าเท่าที่ไปชิมมาก็
เออ เออรสชาติดีใช่ส่วนใหญ่ เหมือน เหมือนเขาคัดมานะเวลาใครถามกินข้าวไหนข้าวเซ็นทรัลดูดูรวยดูรวย
อาจจะเป็นอาอาจอาจจะเป็นละ
<laughs> ดูรวยไม่ใช่หรอกก็มีจุดที่เป็นของดีราคาถูกที่ที่หลายๆคนไม่รู้อะไรเงี้ยเออแหละก็ไปกินมานานมากแล้วน่าจะเป็นปีแล้วอะเออที่แบบไปกินตรงนี้มาอะไรเงี้ยแล้วแบบ
ใช่ ของดี กินประจำ
กินเป็นประจำอะไรเงี้ยแล้วก็นั่นแหละก็กินจนสนิทกับเจ้าของร้านไปแล้วเออกูเคยติดตังค์เขาได้เคยเล่ายังวะ
ยังจริงอะแล้วคือเขาทำไงเขายอมให้ติดด้วยเหรอ
เออกูเคยติดเออเคย ก็ ใช่ก็วันนั้นกูไปกินข้าวไปกับน้องใช่ไหมไปกับน้องแล้วทีเนี้ยบังเอิญน้องลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่ไว้ที่รถหรือที่ออฟฟิศนี่แหละเลยแล้วก็แบบอันนี้ไม่ได้แบบจ่ายจ่ายตังค์ไม่ได้โทรศัพท์ก็ไม่ได้เอามา
เอาไม่ได้เอาอะไรไปเลย
มาตัวเปล่าเลยใช่คว้ากุญแจรถออกมาเลยอะไรเงี้ยเราก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมื้อนี้พี่จ่ายเองนี่กดควักสแกนเลยแอปธนาคารล่ม
เรียบร้อย เอาหันสายแล้วเงินสด
<laughs> อาสาเลยไม่มีไม่เคยพกเออก็คือแบบไม่มีตังค์จ่ายก็เลยแบบพี่ผมไม่มีตังค์เลยพี่วันนี้เดี๋ยวผมถึงออฟฟิศแล้วเดี๋ยวผมสแกนให้พี่ได้ไหมเดี๋ยวผมถ่ายรูปไว้เออเขาก็ได้ไม่เป็นไรเอามาให้พรุ่งนี้ก็ได้อะไรเงี้ย
โอ้โหใจดีมาก
เออพี่เขาใจดีมากใช่เขาใจดีมากที่ที่ร้านก็คืออ่าบางครั้งอ่ะพี่เขาไปนั่งจองที่ให้ด้วยเออ
โต๊ะนั่ง
นั่งนั่งนั่งจองโต๊ะนั่งไว้ให้แบบมันก็จะมีแบบโต๊ะให้นั่งแบบ feel food court ศูนย์อาหารอ่ะเออมันก็จะมีโต๊ะเยอะๆใช่ไหมแล้วก็ อ่าใครไปก่อนก็ได้ก่อนอะไรเงี้ยแต่บางทีพี่ก็เห็นเรามาปุ๊บพี่เขาก็มานั่งนั่งจองให้ก่อน
อืม ปกติตอนเที่ยงคนจะเยอะ
คนจะเยอะใช่เขาจะมานั่งจองมาให้อะไรเงี้ยเป็นเออดีมากใช่อบอุ่น
ดีจัง
ก็
กินเขาบ่อย
ส่วนอย่างที่บอกอ่ะส่วนใหญ่มันเป็นพนักงานเป็นอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่
บางทีแบบก็คือกินกันจนแบบจนคุ้นกันอะเรียกเรียกชื่อกันอะไรกันแบบเหมือน
เจอหน้ากันบ่อยทุกวันเนาะ
ใช่ใช่เหมือนเออเหมือนเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ย happy happy เป็น
ดีนะ
location กินข้าวที่ happy แบบ ทั้งเขาเรียกอะไรทั้งคนขายแล้วก็คนกินคนขายคนขาย
ใช่
happy หรือเปล่าไม่รู้นะเออแต่แต่ว่า
เขาก็ต้อง happy เขาเจอลูกค้าอย่างเราใช่ไหมล่ะ
เออภาพที่เขาสะท้อนออกมาเขา happy ใช่เออเจอลูกค้าน่ารักน่ารักของเรา
ใช่ไหมล่ะติดตังเขาอะ
ใช่ไหม ติดตังค์เขาไว้
<laughs> น่ารักเวอร์
เออ
เขาก็ใจดีเนาะ
เขาก็ใจดีเนาะให้เราติดตังค์ไว้ใช่
เออเขาก็ใจดีอ่ะ
เขินเลยตั้งแต่เอาจริงๆตั้งแต่โตมาเพิ่งเคยติดตังค่าข้าวครั้งแรก กับที่ทำตัวไม่ถูกเลยไม่เคยเซ็นค่าข้าวที่ไม่เคยถึงขั้นต้องเซ็นค่าข้าวอ่ะครั้งแรก
ทำตัวไม่ถูกนะ เออ เซ็นค่าข้าว
เออเซ็นได้แล้วน่ารักก็เลยอยากอยากแนะนำแล้วกันเออว่าเราไม่ได้ทำคอนเทนต์สายรีวิวเนาะ
เออ
แต่ก็เออแบบเจออะไรดีๆก็อยากบอกเออ
แต่ เราเรากินแล้วมันอร่อยแล้วมันราคาดี
ใช่ใช่ใช่เพราะเดี๋ยวเพื่อนๆเราก็อยู่พิษโลกกันเยอะอะไรเงี้ยเออเผื่อใครแบบ
เผื่อแวะมากินเนาะ
ใช่ แล้วเจอกับพวกเราสองคนได้ใหม่ใน อี พี หน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของพวกเราไว้นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย